สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าสามศูนย์ อีกหนึ่งครั้ง เราก็สิมาตบเพื่อนใหม่อีกหนึ่งที โอ้ย อันนี้เอาหลับก่อนหลับก่อนหลับแล้วค่อยตบให้นี่โอ้เสียนอไปเนาะนะนำหาก่อน ตามหาก่อน พลังจะแสนกันวะ นี่ เลเวลหกสิบสี่โอ้โห ซอมบี้แมน ซอมบี้แมน พลังห้าแสนสาม เดี๋ยว จัดทีมกัน เดี๋ยวจะสิประมาณนี้ มา จัดทีมประมาณนี้แล้วก็สิมาตบเพื่อนใหม่ นี่ ไป โอ้โห เขาเปิดก่อนทุกประการ โชว์เข้าไป เฮ้ย ออโต้บอสนะแท้ ฝังสีเงาเหลาสีทิศโชว์เข้าไป ตัดโอ้โห อะตอมิก ปาดแห้งนะวะ โอ้ยิงหน้ามันโอ้โหไล่โจไล่ตี อืมมาก่อน ฝังสีเงาเหลากระเจียวตุ้มโอ้โอ้โหแมนเนาะ <laughs> ผิดพลาดผิดพลาดผิดพลาดยิงหน้าไปหนึ่งทีสับหน้าโชว์เข้าไป ไปเขาเอาเปิดก่อน ผิดไม่ย่อทอไปหนึ่งที ทีธรรมดาโชว์เข้าไป <laughs> ตัดอะตอมตูมเข้าไป ยิงหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหอะตอมิก ตูมเข้าไป สับหน้าไปอีกขนาดขี้โกงเลยนี่ โชว์เข้าไป โฟกัสผิดตัวตัวนี่ ตัดอะตอมตูมสะบันแขนตูม แล้วก็แพ้ อ๋อ เอ้ย มันเป็นไปได้ อะโซนนี้เอ้ยก็อันนั้นว่าติ อิหยังก็ ไอ้ เนี่ยเดี๋ยว ต้องจัดจั่งซี้ ใช่ล่ะ มาใหม่มาใหม่ โอ้หาแสนสามแพ้ก็ไปแพ้อะตอมิกวันนี้ ตูมออกไป ฝังสีเงาโชว์เข้าไป ขอบูนให้อะตอมิก ตูม บนตีไปสองตัวยิ่งหนามาอีก โอ้โห มันก็เกินไป บอกลูกไฟไปก่อนตูมโชว์เข้าไป ตูมยิ่งหนาไปโชว์เข้าไป โชว์เข้าไป ฟังสีเงาเหลากระเจียวโชว์ระเบิดตูม ตีนี่ละสีธรรมดาไปโชว์ไปโจมตีไปสับหน้าโชว์ <coughs> นี่โซนน้ำหน้า ไปแทงท็อปโอปลัดเอาสะบันแขนมาแบบตูม โอ้โหบีที่ใครเกือบตาย บูดให้บีชิง มาเลยนี่นี่ละนี่ละย่อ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 ตีดับดาเมจไป โหลหายแล้วเว้ย มา King Engine ตูมออกไปยัดหน้าไปซับซับไป ยิงไปอีกตูม ซับหน้าไป ฝังสีเงาเหลากระเจียว โชว์เข้าไป ระเบิดตูม แทงท็อป โอบลัดเอาสะบันแขนมาก่อนโอ้บีดชิงข่อยไปวันเลย ตัวดาเมจข่อยตูมตูม ตูมระเบิดอีก <coughs> โอ้ย มา คิงเอนจินตูมระเบิด อืมบ่มีตัวรับ damage เลยนี่ก็อ๋อตีได้ขนาดนั้นรับ damage โอ้ยบ่ บ่มีบีดคิง สะบันแขน มาเป็นหยัง โอบรัดพัดเบี่ยง อย่าฟ้าวตุยดิ อย่าฟ้าวตุยดิ โชว์เข้าไป สะบันแขนไป ตูม ความฝันสิเป็นจริงแล้วเว้ย คันเอาน่ะมายืนหน้าก็สิไคอยู่ไอเอาอันนี้ไปยืนหลังบีคิงไปยืนหลัง สะบันแขน อือหือเรียบร้อยโซนี่ข่อย ข่อยคือบ่ของข่อยคือมีลูกไฟหลายเลยวะ ตูมออกไป ยิงตูมที่ด้านมันแพร่กระจายไปสวย แห่งพระโอบรัด คิงเอนจินตึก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 โชว์เข้าไป ตูมอ่ะตะบันแขนเลยล่ะ ยิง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 เสยติดโล่ โอ้ยซับรัวซับคิงข่อยเลือดว่ามันเป็น เลือดว่าแม่นสามแถวคน เออของข่อยใส่เลือดให้เนาะคิงข่อยหน่อย คิงเอนจินตูม สะบันแขนไป สับหน้ายิงตูมติดโล่ติดโล่ แพ้ซะเนาะข่อยว่า โอ้ยคิงข่อยตาย ตูม สะบันแขนตูม โอ้โห แพ้คือเก่า มา รอบสุดท้าย พี่คิงคอยยืนหลังยืนตรงกลางมา เป็นแบบนี้ละ แพ้คนข่อยนอนบ่หลับตัวมื้อนี้ ไป สับหน้าไปโชว์ ตูม ฝังสีเงาโชว์เข้าไป ตัดอะตอมโชว์ เป็นหยัง โอบลัด เอา โอ้ย บ่เอา <laughs> บ่เอาบ่เอาบ่จั่งซี้ โถหยังวะ นี่ก็ได้ แพ้ข้อยนอนบ่หลับตัวมื้อนี้ ข้อยต้องชนะ ถึงสิพลังข้อยน้อยก็ช่าง อยู่ไสล่ะ อยู่ ยังไง ไปโอ้หิวนอนเด้ตีสามสี่ตีสี่ละ ชูเข้าไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ย ฝังสีเงาโชว์ ตูมตัดอะตอม ไปส่งคืนรอบนี้ ตูม ตูม สับไป โอ้ย สับไปอีก มาบัดนี้ ราชสีห์ฟาดฟันโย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  บ่เป็นหยัง สับมา โชว์เข้าไป ตูม ตีธรรมดาไปตุยเย่สวย ตุยเย่แล้วหนึ่ง สะบั้นแค้นใส่หน้ากากหวานข่อย ตีไปอีก ตูม ตูมยิงไปตีไป ตีไป ไล่ตุนตุยไปสวย ราชสีห์ฟาดฟัน จ้า สวย ตีธรรมดาไป บิดชิงในโจมตีไป อุบรัดฟัดเวียงบ่ โอ้บ่ไป หิวนอนกันอีกเด้อบ่นี่ มา ตูมไล่อันตีไปตูมเข้าไป ยิงตูมเข้าไป รับดาเมจบ่บ่ติดอีก โอ้โหอย่าโชว์เข้าไป บ่ตาย ตูมเข้าไป สะบันแค้นมาอีกหนึ่งรอบตูมกับลาดกับตาย ตูม โอ้สิลาบเว้ยสิวูบเว้ย เบิดตูมเข้าไป ส่วนอีกฝั่งสีเงาเราก็เจียว โชว์ ชนะแน่นอนรอบนี้ ตีไปไม่ย่อท้อ นะซอมบี้แมนตื่นมา มาคิงเอนจินตึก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 โชว์เข้าไป ตูมนานชนะ <laughs> โอ้ยยอมแพ้ได้ข่อยโอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการ ตบจนกว่าจะชนะ เซิร์ฟเวอร์ ห้าสามศูนย์ ไปแล้วครับ